ทำไมต้องใช้เครื่องผลิตแรงดันสูงสำหรับผู้ป่วยเจาะคอด้วย สวัสดีครับ ผม Adler Medical Supply ครับ โดยทั่วไปนะครับ ก่อนที่ทางแพทย์นะครับ เขาจะให้ทางผู้ป่วยได้กลับบ้านนะครับผม เขาจะแนะนำว่าให้ใช้เครื่องผลิตออกซิเจนด้วยนะครับ แต่สำหรับทางโรงพยาบาลแล้ว โรงพยาบาลจะเป็นระบบ pipeline นะครับ ที่ติดกับฝาผนังนะครับ ก็คือจะมีแรงดันที่สูงอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องผลิตออกซิเจนหลักการทำงานจะแตกต่างกันครับ ระหว่างเครื่อง สิบ ลิตรจริงครับ แต่เป็น สิบ ลิตรที่มีแรงดันปกติธรรมดา ก็จะมีค่า สี่ถึงแปด พี เอส ไอ นะครับ แต่เครื่อง สิบ ลิตรที่ ยี่สิบ พี เอส ไอ จะมีแรงดันสูง จะสามารถใช้กับผู้ป่วยเจาะคอได้ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยครับ ระหว่างเครื่อง สิบ ลิตรธรรมดากับเครื่อง สิบ ลิตร ยี่สิบ พี เอส ไอ จะแตกต่างกันยังไง ครับ ต่อมานะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง สิบ ลิตรนะครับ แต่เป็นเครื่องแรงดันธรรมดานะครับ สี่ถึงแปด พี เอส ไอ นะครับผม เปิดเครื่องได้เลยครับผม ต่อไปนะครับ เปิดเครื่องเสร็จนะครับผม ผมจะหมุนทาง flow meter นะครับ ให้ถึง สิบ เลยนะครับผม นี่นะครับทุกคนถึงถึง สิบ นะครับ ลูกลอยนะครับ ต่อมาเราจะต่ออุปกรณ์ร่วมนะครับ หรือกระปุกปรับเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือเป็นกระปุกปรับเปอร์เซ็นต์หรือกระปุกปรับความชื้นนะครับ ที่สำหรับผู้ป่วยเจาะคอนะครับ นี่นะครับผม ก็นำสาย ออกซิเจน tube นะครับ เสียบเข้ากระปุกปรับเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้ารูออกซิเจน outlet ได้เลยครับ เห็นไหมครับทุกคนพอเราเสียบอุปกรณ์ต่อร่วมเสร็จนะครับผม ทางลูกลอยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้โดนลูกลอยเลยนะครับ ทางลูกลอยจาก สิบ นะครับ ตกมาเหลือที่ ห้า ต่อให้ผมเพิ่มยังไงนะครับ ตัวแรงดันก็ไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกแล้วนะครับ ผมจะอยู่ที่เลข ห้า เลยครับผม นี่คือเครื่องแรงดันปกตินะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนวิธีการต่อกับเครื่องแรงแรงดันสูง ยี่สิบ พี เอส ไอ ครับผม ลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สิบ ลิตร ยี่สิบ พี เอส ไอ ที่ใช้สำหรับผู้ป่วยเจาะคอนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม เปิดเครื่องนะครับ พอหลังจากเปิดเครื่องนะครับ มาดูทาง flow meter หรือลูกลอยนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ สิบ นะครับผม นี่นะครับ ปรับไว้ที่ สิบ นะครับ แล้วต่อมาผมจะนำกระปุกปรับเปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อร่วมนะครับ นี่ก็จะเป็นกระปุกปรับเปอร์เซ็นต์นะครับผม เราจะนำมาต่อร่วมนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าแรงดันของเครื่องผลิตออกซิเจนตัวนี้จะลดลงหรือเปล่านะครับผม นะครับ ต่อไปต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจนเลยครับ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เรามาดูนะครับ ลูกลอยยังอยู่ที่ สิบ เหมือนเดิมนะครับ เครื่องยังทำงานได้ปกตินะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ แรงดันไม่ตก เราสามารถปรับเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการที่จะละลายเสมหะของทางผู้ป่วยที่เจาะคอ ก่อนที่จะทำการ suction ได้เลยนะครับ โดยที่แรงดันจะไม่ลดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราสามารถใช้ออกซิเจนนี้ในการทำงานนะครับ โดยไม่ต้อง adapt ในการต่อชุดพ่นยาหรือตัวพ่นยาเข้าไปเลยนะครับ ใช้ออกซิเจนในการทำงานได้เลย เพราะออกซิเจนเนี่ยจะขับออกมาคือมีความเข้มข้น เก้าสิบสามบวกลบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยที่จะไม่ต้องต่อพ่นยา เพราะแรงพ่นยาเนี่ยจะมีแรงลมเปล่านะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมผู้ป่วยเจาะคอถึงต้องใช้เครื่อง เจ สิบ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือว่าจะปรึกษากับทางเรานะครับ มีช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะครับผม ติดต่อเราครับ Adler Medical Supply ครับ ให้เราดูแลเครื่อง ให้เครื่องดูแลคุณครับ ขอบคุณครับ